ครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม สำหรับทริปนี้ครับจ่าสาพาตะลุยพาท่านผู้ชมมา เที่ยวอ่างพุตะเคียนนะครับหรืออ่างหนองมะเขือนะครับ ตำบลองค์องค์พระนะครับ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมทริปนี้เป็นครั้งที่สองนะครับเป็นครั้งที่สองที่ได้มา อ่างนี้นะครับ เดี๋ยว เรามาตก ภารกิจเรามี ตามหาโทฟี่นะครับเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับสำหรับทริปนี้นะครับกุ้งก้ามกรามแล้วก็ตามหาปลานิลโบ้เช่นเคยนะครับ ว่าทริปนี้เราจะตั้งใจมาตกกุ้งด้วยนะครับ เตรียมเบ็ดกุ้งมานะครับเตรียมเบ็ดกุ้งมาแล้วก็เตรียมเหยื่อมานะครับเหยื่อที่ใช้ ก็คือจะมีทั้งไส้เดือนนะครับ ตับไก่นะครับแล้วก็หัวใจไก่นะครับ ที่แน่ๆคือเน้นหัวใจไก่นะครับ เน้นหัวใจไก่เลยนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะตกกลางคืนนะครับตกตกกุ้งตกกลางคืนแต่กลางวันก็จะ ตกปลานิลนะครับตกปลานิล ก็เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับว่าจะได้ผลยังไงอะไรนะครับเป็นครั้งแรกนี้ครับที่จะตั้งใจมาตกกุ้งนะครับนะนะ ไม่เคยตกเลย ก็ไป เรียนรู้เทคนิคก็คือผมตกไม่ได้ตกแบบแบบแบบที่แบบยกนะครับ ตกแบบตีเหมือนตีปลานี่แหละฮะ ลองดูว่าเพราะงวดที่แล้วมามันเข้ามาเล่น เล็ม โฟมนะครับเม็ดโฟมบี้ ย่อยไปหมดนะครับเม็ดโฟมก็เลยลองตี เหยื่อกุ้ง แซมลงไปนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันครับค่ำคืนนี้แล้วก็ เดี๋ยวกลางวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นนางฟ้ากันนะครับผมโอเคครับก็ยังไงก็ก่อนไปติดตาม ชมคลิปก็ก็อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าสาพาตะลุยในการออกมาทำคลิป หาทำคลิปสวยๆดีๆมา ฝากท่านผู้ชมไว้รับชมกันนะครับผมโอเคครับไป ตามนะนะสำหรับวันนี้เหยื่อที่เราใช้นะครับ เหยื่อจ่าสาพาตะลุยนะครับสูตร สูตรหนึ่งนะครับผมสูตรหนึ่งเป็น เหยื่อสำเร็จรูปนะครับผสมน้ำตกได้เลยนะครับ นี่สูตรหนึ่งนะครับสูตร original นะครับผม ก็วิธีการผสมนะครับ การผสมก็ นี่หนึ่งถุงบรรจุหนึ่งกิโลนะครับผม หนึ่งกิโล เดี๋ยวมาดูการผสมกันนะครับ ก็ เทลงไปได้เลยครับ หนึ่งกิโล นะครับประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้กะทินะครับ เพื่อเป็นการเร่งให้ปลากินเร็วขึ้นนะครับผม พอปลาเข้าแล้วเราไม่ใส่ก็ได้นะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับกะทิ กะทิน้ำนะครับผม ใส่ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ แค่นี้พอไม่ต้องเยอะ นี่ครับ ต่อไปก็ ผสมน้ำที่หมายนะครับ แค่นี้ครับง่ายๆ แล้วก็ คลุกให้เข้ากัน ให้เข้ากันนะครับ แล้วแต่นานาชอบนะครับจะเอาแบบ ผงหรือแบบ นิ่มก็ตามสบายนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ผมก็จะประมาณ นิ่มๆนิดนึงนะครับผม หอมครับหอม สุดหนึ่งครับเดี๋ยวจะสาพาตะลุยนะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับผมก็ เดี๋ยวถ้าเกิดนานาอยากได้ก็ แอดเฟซมาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวส่งทางไปรษณีย์ให้นะครับผม ไม่แพงครับกิโลหนึ่งก็ประมาณห้าสิบบาทครับผม ค่าส่งต่างหากนะครับ ครับผสมเสร็จแล้วประมาณนี้ครับนะนะ เดี๋ยวไปปั้นตีได้เลยครับผม โอเคครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวผมลงเอง
<chuckles> เขา
มาเดี๋ยวผมลงเอง
เขา เขาเคยลง ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนเดียวถนัดเท่านั้นเลย
<chuckles>
เหมือนผมมามั้งว่างี้ อืม โอ้ยบางทีผมลงไปนะนะตีนเข้าไปในสวิ่งเลยเคลียร์ไปนี่
<chuckles> ปลานิลกินพี่จ่าแล้วค่ะ ได้แล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ว่าไง กล้าบอกว่าจะให้ได้เมียเป็นคนหนึ่งก้อน
ครับ
ประมาณ หกเจ็ดขีด
อะไร
หกสิบขีดได้อยู่
อ้าวตกก็ได้สิป๋า
โอ้ยก็จะมาถึง
เกือบโลอยู่นั่นแหละ
อ้าวก็ก็ก็เอาไปบ้านแล้วนี่หว่า
ไม่ใช่หกเจ็ดขีดหรอกเกือบโล
อ้าวไม่รู้
เข้า
ไซโล
จะไปรู้เลย
ไซส์เกือบเกือบโล
เออเล่นแต่ไพ่ ครับวันนี้แหละ อืม
อยู่ข้างนอกนี่
ไม่ค่อยไม่กิน
ปืด
โอ้คนไม่มีที่จะตก
มาแล้วเอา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 
ไม่ฟัน อ้าวมันต้องวันนะไม่วันนะยังไง
เกือบเกือบโลนะ
เกือบโลค่ะ
เออ
เจ็ดขีดได้อยู่ประมาณนี้
เจ็ดแปดขีดประมาณนั้นแหละค่ะ
<laughs> ตัวแรกครับนะนะมาแล้ว
ลงไปไม่ได้ใช่
แบบเช้านี้นะครับผมโอเคครับ
อืม
พุตะเคียน
อย่ามาพูดถึงข้าว
มาแล้วครับตัวแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมชอบไหมมัน
ใช่ปลานิลหรือเปล่า น่าจะใช่ปลานิลเห็นพี่จาลงไปค่ะ ตะกี้พี่จากำลังหลับเลย ปลานิลจริงๆด้วยค่ะ ได้แล้วค่ะ อุ้ยไซส์สวยด้วย นางฟ้ามาแล้วค่ะ คันนี้กินต่อเลยค่ะ ปึ๊ด ได้ไหม
ก็ไปแล้ว
น่าจะใช่นะ เหมือนอะ ไม่ใช่เหรอ
มีน้อยกว่า
มันเหมือนปลานิลนะ
มีไม่ใช่ เล็ก
อันนี้ตัวเล็กค่ะ <laughs> มาเลย เจ็ตสกีมาเลย
นี่
นี่ค่ะ
ตัว
อันนี้ตัว
ใส่เล็กใส่เล็ก
อันนี้ตัวเล็กค่ะ
กำลังหลับ
กำลัง แต่ แต่ตัวนี้ไซส์นางฟ้าค่ะ อันนี้ โลกว่าค่ะ อันนี้ โลกว่า อันนี้ตัวสวย
มาแล้ว หน้าแล้วครับพี่น้อง
พี่จามัวแต่หลับตากล้อง มาวัดให้ แต่ไม่กล้าอัด ต้องให้พี่จามาอัด เพราะว่าปลานิลที่นี่มัน ค่อนข้างอ่อนไหว เขี้ยว
ตัวที่สองเนาะ
ค่ะ
สองนะครับนะ ตัวแรกเล็กกว่านี้
นี่ อันนี้สวยมากเลยค่ะ
ตัวน่าจะโลกว่านะครับตัวนี้
โลกว่าตัวนี้
โลสาม
ค่ะ
น่าจะได้นะโลสามก็สี่นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็วัดอีกนะคะ
ครับนั่นนะฮะก็ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะครับ สำหรับผลประกอบการสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มาสองห่างนะครับปลานิลสองตัวนะครับไซส์โลกว่าตัวหนึ่งแล้วก็ ไซส์หกเจ็ดขีดประมาณตัวหนึ่งนะครับ ก็ไซส์เล็กๆฝ่ามือสองตัวนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้เดี๋ยวมาลุ้นต่อว่า เดี๋ยวเราจะตีกุ้งนะครับจะตกลองตกกุ้งกันนะครับ ว่าเราจะตามหา กุ้งก้ามกรามไซส์ใหญ่ๆเจอหรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็จะเอาเหยื่อ หลากหลายนะครับมีหัวใจไก่แล้วก็ มีตับด้วยแล้วก็ มีกุ้งฝอยนะครับแล้วก็ เอาปลาแร่แล้วก็นะครับ สองสามชนิดนะครับไส้เดือนด้วยนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้มาลุ้นกันว่าเราจะเจอกุ้งก้ามกรามหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ไปลุยกันครับ นั่นนะฮะ <coughs> อันนี้เวลา ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตี เหยื่อกุ้งนะครับ ที่เบ็ดกุ้ง <coughs> วิธีการที่ผมทำก็ไม่ นี่ดัดแปลงกันนะครับ ก็คือตะกร้อวิ่งนะครับ ก็ ใส่ตะกั่วตะกร้อวิ่งปกติ แล้วก็ใส่เบ็ดกุ้ง ใช้เหยื่อ หัวใจไก่นะครับ เกี่ยว อันนี้ผมใช้ตะขอเบอร์ หนึ่งเบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่นะครับ <laughs> ไล่ๆกันนะครับ สลับกันไปนะครับผมดูว่าเบอร์ไหนจะกินนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปลุยกันครับ ไป
โอ้ยแมงเข้าหู พี่จ่าตกกุ้งใช่ไหมคะ
กุ้งครับกุ้ง
เดี๋ยวลองลุ้นกันว่าจะมาถึงไหม อย่าให้ปล่อยก่อนนะ น่าจะเป็นกุ้งแหละ งั้นดึงตึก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 ถ้าไม่กุ้งก็ปลาตะเพียนแหละ
กินไม่ได้เบ็ดเบลอเบล่า
เหรออ๋อ เพียงขอให้เป็นกุ้ง
กุ้งครับกุ้ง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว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 พี่ เอาเอาเอาสวิงไหม เอาสวิงสวิงอุ้ยกุ้งมาแล้วกุ้งมาแล้วพี่
มาแล้วครับตัวแรก
ตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้โห
เบ็ดเบ็ดกุ้งป่ะ
เบ็ดกุ้งครับ
อ่าได้ผลได้ผล
โอ้โห ได้ผลครับ นี่ครับ
สุดยอดสุดยอด ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันเกี่ยวอะไรเนี่ย
เข้าปาก
โอ้โห
เอาอะไร
โอ้มันกินเบ็ดนั่นอีกด้วย
เออ
เอาเบ็ดเข้าปาก
เบ็ดเข้าปากแล้วก็เบ็ดมาเกี่ยวปากอีกทีนึง
เอาเบ็ดเข้าปากเลย อืม มันกินอะไรคะพี่จ๋าหัวใจไก่
หัวใจไก่ครับนะนะ
อืมได้ผลได้ผล
หมายแรกก็โดนเลยครับ <laughs> กุ้ง พุตะเคียนครับผม
โอเคเลย
ไซส์ใหญ่เลยครับ เท่าแขนนู้นนะเทียบกับแขนนะ
ค่ะ ใช่ใช่ใหญ่ใหญ่
โอ้เต็มปากเต็มคำ
โอเคค่ะ
นะครับนะนะ คันนี้กุ้ง เล่นทุ่นแล้ว เล่นเหยื่อแล้วครับเดี๋ยวรอมันกระดิกอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวลอง เมื่อกี้กระดิกแรงด้วย หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ปลาหรอก น่าจะเป็นกุ้งนั่นแหละ ก็ไม่ถึงกับแรงมากแต่เยิบเยิบแต่ว่ามันขึ้น
ตอนแรกตอนที่ดูแรงมาก
ค่ะแรงอยู่
จะต้องไปก่อน <coughs> จะต้องไปก่อน
ค่ะ ตะกี้มันเยิบๆอยู่นะ มันกำลังกินมั้งท่าทาง ตะกี้เยิบนะ แต่กำลังเล่นเหยื่ออยู่ เดี๋ยวปิดไว้กัน ลุ้นลุ้นลุ้น พี่จ่าตกกุ้งค่ะ
น่าจะอยู่ไม่หนัก
แล้ว ว้าย เสียดายจัง
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันค่ะว่ายังอยู่ไหม
มีเปล่า
<laughs> อยู่แล้วอยู่แล้ว พี่จ่าเอาสวิงช้อนเลย ถ้ามันมานะ เป็นปลาแล้วนะ ไม่ใช่กุ้ง เอ้า
ได้เองแต่มา
โอ้ ไม่ได้เลย กุ้งหลุดไปแล้ว โอ้ย เสียดายจังเลยอะ ได้อะไรใครมา
กุ้ง
อือหือ โอเค ลุ้นต่อ นั่นนะ ตึงตึงเลยมันลงแล้วมันก็เดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพี่จ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะ ตึงแล้วตึงแล้ว เดี๋ยวรออีกทีนึงก็ได้
กินเหยื่ออยู่
นี่จะรอ
กำลังกินเหยื่อ
รอให้เต็มที่ก่อนเหรอ
ต้องรอ เราก็ไม่เคยตก
มือใหม่หัดตก
ตกแบบอะแดปเอาครับ
ปรับปรุง
ตีแบบเหมือนปลาเลย ปกติเขาต้องหย่อน
อ้าว ลงมาซะแล้ว
มีกุ้ง สายมันหย่อนไปก่อน
อืม
รอก่อน
รอก่อนค่ะ
โอเคครับนะนะ ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ห้าโมงห้าโมง ห้าโมงพอดีนะครับผมก็สำหรับทริปนี้นะครับวันที่สองก็ ถึงเวลาจะกลับแล้วนะครับผมก็ สรุปมาผลงานเมื่อวานนะครับได้ ปลานิลสองตัวนี้นะครับไซส์โลกว่าแล้วก็ไซส์ดันๆโลตัวนึงนะครับ ได้แค่นี้ครับ สองตัวนะครับผม ก็สำหรับเมื่อคืน ไม่กินเลยนะครับมี เลยตกกุ้ง ได้กุ้งก้ามกรามมาตัวหนึ่งนะครับไซส์สวยๆนะครับ ได้ตัวเดียวครับ ก็ เข้ามาเล่นเหยื่อนะครับกุ้งเมื่อคืนแต่มันไม่คีบไม่คีบเบ็ดนะครับก็เลย เอาตัวไม่ได้นะครับผมก็บ่อนี้ก็กุ้งเยอะนะครับนะนะ อ่างพุตะเคียนนะครับใครที่ชอบตกกุ้งก็มาตกได้นะครับไซส์สวยนะครับไซส์ขนาดนี้เลยนะครับผม โอเคครับก็ สรุปก็ผลงานก็ พอสมควรนะครับผมก็ สองวันสองคืนเอ้ยสองวันหนึ่งคืนนะครับผมก็ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามช่องจ่าสาพาตะลุยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับทริปหน้าผมจะพาไปตะลุยที่ไหนก็ขอติดตามชมนะครับสำหรับทริปนี้ลาไปก่อนครับ